วันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 ที่หมู่บ้านปุดเนียม ตำบลสำโรงพลัน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ผู้ใหญ่บ้านร่วมกับสาธารณสุขอำเภอ อสม.ในหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน ได้มีมติสั่งปิดหมู่บ้าน ภายหลังจากที่ตรวจพบการแพร่เชื้อของโรคโควิด-19 จำนวนมากกว่า 20 ราย ทั้งเด็กนักเรียนผู้สูงอายุ โดยไม่ทราบสาเหตุ หวั่นจะลุกลามไปทั้งหมู่บ้าน และอาจจะแพร่ระบาดออกไปหมู่บ้านอื่น ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลในเขตใกล้เคียง ที่จะมีการเลือกตั้งขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 แม้ว่าเทศบาลตำบลสำโรงพลันจะได้จัดการเลือกตั้งจบไปแล้วก็ตาม แต่ก็มีผู้คนที่เดินทางผ่านเข้าออกในหมู่บ้าน การสัมผัสกันในบรรดาญาติๆที่เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต.ในวันพรุ่งนี้ อาจจะเป็นการมารับเชื้อไปแพร่ระบาดต่อได้ เพื่อเป็นการใช้มาตรการเข้มในการดูแลผู้ใหญ่บ้าน จึงได้มีคำสั่งปิดหมู่บ้านปุดเนียม และสั่งปิดโรงเรียนประถมที่อยู่ในหมู่บ้านด้วย ไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2564 หรืออาจจะปิดยาวต่อไปหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นต่อหมู่บ้านปุดเนียมแห่งนี้ ขณะเดียวกันองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง 179 แห่งจาก 22 อำเภอในจังหวัดศรีสะเกษได้ทำการส่งมอบหีบบัตรอุปกรณ์ในการจัดการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้แล้วทุกแห่งภายใต้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด-19 เพื่อไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ในการเลือกตั้งอบต.ตามมา นายสวัสดิ์ศรีราชาผู้ใหญ่บ้านปุดเนียมเปิดเผยว่า
ครับก็ ทั้งหมด 110 ครัวเรือน ตอนนี้ติดโควิดเชื้อโควิดประมาณ 20 ราย 20 รายครับ บ้านปูเนียมคือติด19 รายจริงๆ แต่เนื่องจากบ้านติมตำบลสะเดาใหญ่อำเภอขุขันธ์ ติดเชื้อจากบ้านปูเนียมอีก1 ราย รวมทั้งหมดที่ แพร่เชื้อจากบ้านปูเนียมทั้งหมด 20 ราย
แล้วมาตรการที่เราประชาคมคุยกันชาวบ้านคือทำยังไงตอนนี้ครับ
ก็คือปิดหมู่บ้านไม่ให้ชาวบ้านออกไป เพราะว่ามันเป็นการเสี่ยงทั้งหมู่บ้าน เพราะว่าในร้านค้ามันก็ติดอยู่1 ราย เพราะว่าเราไม่สามารถว่าทราบว่า ติดเชื้อมาจากไหน ทีนี้ต้องให้ชาวบ้านอยู่ใน หมู่บ้านช่วงระยะการปิดหมู่บ้านครับผม ก็ส่งน้ำคือบางคนเขาก็ขาดน้ำขาดอะไร ได้ของรับบริจาคจากหน่วยงานอื่นๆหน่วยงานส่วนราชการ ผู้มีจิตศรัทธาเอามามอบให้ณจุดคัดกรองก็จะเอาไปมอบให้ผู้ที่ ประสบภัย จากเชื้อโควิดครับผมก็อันนี้ก็ต้องรอดูสถานการณ์ว่าถ้าตรวจ หาเชื้อไม่เพิ่มมากขึ้น เราก็ทางอำเภอมีคำสั่งทางอำเภอว่าจะให้ยกเลิกวันไหนก็ยังไม่ทราบตัวนี้
เบื้องต้นนะครับ
ครับเบื้องต้นก็คือถึงวันที่ 4ครับผมวันที่ 4 ธันวา ครับแต่ถ้ามีการเพิ่มมากขึ้นก็น่าจะไปเรื่อยๆครับ
สำนักข่าวชามนิวส์รายงาน